พี่น้อง บักเขียบค่ะบักเขียบ กินบักเขียบบ่ บุญข้าวสากเขาต้องได้กินบักเขียบเนาะพี่น้อง น้อยหนาค่ะพี่น้องน้อยหนาภาษากลางเงินน้อยหนาเด้อแซ่บคักบักเขียบไฟ ถ้าบักเขียบหนังมันสิปอกออกบ่ได้โอ้ยหลานข่อยอยาก
ยายครับนี่เหรอเม็ด
แค่นี้ก็เด้อจ้าพี่น้องหลานอยากกินบักเขียบเอามาอ้างเอามาให้เบิ่ง <laughs> บ้านพี่น้องมีบ่จ้า
ยายครับ นี่เหรอเม็ดมัน
ครับผมกินแล้วเอาเม็ดออกด้วยนะลูก
แม่
กินแล้วเอาเม็ดออกด้วยนะครับ เดี๋ยวยายจะป้อน ต้องตักให้กินเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเม็ดติดจะติดคอ
ยาย
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะแดดออกแล้วเสื้อผ้าซักสามมือแล้วบ่ได้ตากแดด ท่อแดดแล้วค่ะ โอ้ยต้นแค่ย้ายกะ สีใหญ่สีงามอยู่ ได้กินยอดแค่ย้อนอยู่เด้อนี่ ป่าสวนหน้าบ้านรกเหมือนเดิมค่ะ สวนหน้าบ้านกะหกคือเก่า กล้วยเคี้ยนี่กะ เคี้ยนี่กะสุดแล้วสิได้มาตัดปีไปแกง ต้นแค่ตัวนี้ผักหวานย่างอยู่พี่น้องผักหวานย่างอยู่เคี้ย โอ้ยผักหวานกะ สุดสีใหญ่เนาะมันสีใหญ่บ่ล่ะพี่น้องต้นหวานผักหวานป้ามาปลูกในบ้าน นี่ ต้นผักหวานเด้ค่ะพี่น้องต้นแค่ <laughs> ปลูกใส่กันไว้
ยายครับ
เดี๋ยวจะมาถางหญ้าให้อยู่ หลานนอนก่อน
มะนาวลูกเล็ก
ครับครับไม่ต้องเก็บนะมะนาวหมู่บ้านนี่ก็เก็บแต่ว่าเต็มกระปุก น้อยๆก็เก็บโอ้ยจะเป็นปากยากหลานก็ได้